ท่านจะมาเที่ยวพิจิตรนะครับ ขอแนะนำร้านอาหารอีกร้านหนึ่งนะครับ ที่มีอร่อยอยู่หลายร้านอยู่ ร้านนี้อยู่เส้นทางจากพิจิตร ไปสากเหล็กนะครับ ออก ในเขตอำเภอเมืองพิจิตรนะครับ
ที่ส่งประจำใช้ประจำ ถ้าเราไม่ได้เราจะลืมเราจะรู้ตัวเราว่าเรา
ติดถนนนะครับ บรรยากาศดีครับ พืชผักที่นี่นี่ครับปลูกเองครับผักปลอดสารพิษ เขาปลูกผักปลูกพืชเองหมดนะครับ
ถ้าเราไม่ใช้อะจริงๆทุกวัน
ติดถนนนะครับ บรรยากาศดีครับ นี่บรรยากาศของร้านนะครับ ก็ อาหารตามสั่งก็ มีหลากหลายนะครับ อาหารตามสั่ง ถูกปากครับอร่อยสะอาดครับอาหารสะอาดอร่อยด้วย ปลอดสารพิษด้วยนะครับ ที่นี่เขาปลูกเองนะครับ ด้านหลังก็จะมีสวนผัก สวนผลไม้เขาก็มีของเขาเองนะครับ อยู่ด้านหลังนะครับ บรรยากาศดีมากครับ น่ามานั่ง โซนนี้ก็เป็นโซนที่ปลูกผักผลไม้นะครับ พืชผักผลไม้ทุกอย่างก็ปลูกในโซนนี้นะครับ จะมีคลองไส้ไก่เป็นระยะระยะนะครับ คลองไส้ไก่ ใช้น้ำรดพืชผักผลไม้นะครับ เขาจะปลูกเอง ปลอดสารพิษนะครับ กว้างขวางครับ ที่สถานที่ปลูก พืชผักเขาในกว้างขวางมาก สังเกตนะครับ คลองไส้ไก่จะมีเป็นระยะระยะไปตลอดแนวนะครับ นี่นะครับ มีตลอดนะครับ เพื่อบำรุงพืชให้น้ำไม่ขาดน้ำนะครับ คลองไส้ไก่เขาจะไม่ขาด อันนี้คือด้านหลังของร้านนะครับด้านหน้านู้นสังเกตเห็นรถยนต์วิ่งนะครับติดถนนนะครับ ถนนใหญ่นะครับ เส้นทางพิจิตรไปสากเหล็กนะครับอยู่ในเขตอำเภอเมืองนะครับ บรรยากาศดีร่มรื่นครับ ร่มรื่นมากบรรยากาศมีหลากหลายให้ท่านเลือกตามใจชอบนะครับ แต่ถ้าผมเนี่ยก็มาคนเดียวผมก็ต้องมานั่งอย่างนี้นะครับ แน่นั่งชิวๆชมวิวธรรมชาตินี้ ชอบนะครับ มุมโปรดเลยล่ะถ้ามีอย่างนี้นะครับ นี่ครับแดดร่มลมตกนะครับแดดร่มลมตกก็นั่งทานอาหาร นั่งทานข้าวทานอาหารชิวๆครับ อากาศดีครับ ฟอกอากาศด้วย น้ำพุนะครับ น้ำพุฟอกอากาศให้ด้วยนะครับ
เย็นแล้วอะ